ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ที่ติดตามแทรคเตอร์น้อยสายลุยหรือลุงพัด นะครับผมพบกันอีกแล้วกับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราพามาเที่ยว อำเภอสอยดาวนะครับผม ทุ่งขนานครับทุ่งขนานอำเภอสอยดาว บ้านบ่อทองนะครับ มาติดตามเลยครับ วันนี้ภารกิจเรามาทำอะไรที่นี่นะครับผม ติดตามกันเลยพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีครับเสียครับ วันนี้มาเที่ยวหาเสียอีกแล้วครับผม ไอ้หนุ่มรถไถนะครับ โอ้โห เห็นไหม กำลังหยอดข้าวโพดครับพันกว่าไร่
โอ้ยร้อนทุกวันร้อนร้อนร้อน
ตอนเที่ยงนี่ยังร้อนอยู่เลย ไอ้เครื่องหยอดของใคร
ของฉันนั่นแหละ
ซื้อมาแล้ว
ซื้อ2 ปีแล้ว
หารับจ้างหยอดได้
ซื้อพร้อมกับรถนั่นแหละ
จ้างหยอดได้พร้อม
ก็รับจ้างเขาจะมีงานก็รับจ้าง
เซ็ตนี่ก็สิหารับจ้างแล้วเนาะ
มีคนจ้างก็ไป
ไปไหมอุบลน่ะ
ฮะ
อุบล
ให้เท่าไหร่ล่ะเขาไอ้
จ้างไปอุบล
ปีเนี้ย200จ้ะน้ำมันมันแพง
แพงแม่น
ทุกปีก็180
จากสอยดาวไปอุบลไปถ่ายไร่2 ไร่ เขาบอกไปไหมไป
เจ้าฉีดยาคุ้มเลย
ไม่ฉีดแล้วรอ
ขอแทกร่องเอา
รอข้าวโพดขึ้นเราก็ฉีดนิโก้เอา
อ๋อนี่ก็เอา
นิโก้แบบข้าวโพดมีตายหญ้าตายเพี้ยตาย
อ๋อเออ
มันเป็นทั้งคุ้มทั้งคาในตัวเลย ไม่ฉีดดอกอามไม่ได้ลูก
อืม
หมูนี่เดี๋ยวก็มาเดินหาถอนเอา
ทุกเอาได้
เออทุกเอา
เลี้ยงแมงสะ
เดี๋ยวให้มันมาเดินถอนเอา
เขาไปรับจ้างมาข้าวโพดกันเนอะ ไอ้ที่ได้เจ็ดแปดกระสอบมือ
โอ้ยไปทางไหนวะทาง
ไปทางในป่าเหรอเขาไปใส่กัน
ทางสวนส้ม
ได้เจ็ดกระสอบเพื่อได้แปดกระสอบ
โน่นสวนส้มโอ้
แบบนู้นไกลๆในป่าในเขา
เออ
ไป
ไปทั่วเลยฉันน่ะทำทั่ว
นั่นแหละที่เขาไป
ลูกมันไม่รู้เลยไอ้ตอนว่าแม่บอกโอ้ยแม่ลำบากจนตอ
สองยายสองยายอยู่บ้าน
วันนี้เราเดินทางมาด้วยรถ Ford 4 Wheel ของเราครับ Wildtrak สีดำ เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้อยู่ไกลๆนะ เรามีพระมาด้วยวันนี้ <laughs> เขาลูกหลังที่มองเห็นริบๆคือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ประเทศกัมพูชานะครับผม เราจะพาพี่น้องมาเที่ยวชมสวนมะม่วง และก็ ไร่ข้าวโพดนะครับ วันนี้ทำการหยอดข้าวโพด ไร่ข้าวโพดนะครับผม แปลงนี้ 17 ไร่นะครับ ตอนนี้รถคูโบต้ากำลัง ทำการวิ่งหยอดข้าวโพดอยู่นะครับ พี่น้อง โอ้มองเห็นริบๆริบๆริบๆนี่นะครับ นั่นนะครับโน่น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  L35นะครับ วิ่งลาก เครื่องหยอดข้าวโพด เขาลูกหลังที่มองเห็นคือเขา คิชกูฏนะครับ ที่มองเห็นริบๆอยู่นู้นนะครับ เนื่องจากเมื่อวานในฝนตกนะครับ ฝนตกเลยวันนี้ก็ทำการหยอดข้าวโพดนะครับผม วันนี้อากาศก็มืดครึ้มดีนะครับผมอากาศเป็นใจครับนู่นน่ะมืดมาแล้วฝนฝั่งนู้นน่ะ กำลังมืดมาเลยครับ อ๋อนี่เห็นไหม
วาน มาหาแม่ของน้องตาล รอบสุดท้ายเมื่อเดือนที่แล้วจะไปโรงพยาบาล ไปราชเจ็ด ราชเจ็ด โอ้ยจะไม่นก
เอาไม่บอกตาเรา ตรงไหน เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยกำลังพอดีกำลังพอดี กำลังพอดีเลยน่ะ